ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปเอเชีย เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีกอีลิท ฤดูกาล 2025-26 รอบลีกเฟสนัดที่ 5 สายตะวันออก เมลเบิร์นซิตี้ FC ชนะโจโฮดารุทซิม 2-0 เซี่ยงไฮ้พอร์ตพ่าย เอฟซีโซล 1-3 กังว็อนเอฟซีพ่าย เอฟซีมาชิดะเซลเวีย 1-3 เฉิงตูหรงเฉิงเสมอซานเฟร็ดเช่ฮิโรชิม่า 1-1 อุลซานฮุนได FC เสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-0 เซี่ยงไฮ้เสิ่นหัวพ่ายวิสเซลโกเบ 0-2 สรุปตารางคะแนนรอบลีกเฟสนัดที่ 5 สายตะวันออก จ่าฝูงเป็นของวิสเซลโกเบมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นเมลเบิร์นซิตี้ FC มี 9 คะแนน ที่ 3 เป็น FC มาชิดะเซลเวียมี 8 คะแนน ที่ 4 เป็น เอฟซีโซลมี 8 คะแนน เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีกอีลิท รอบลีกเฟสนัดที่ 6 สายตะวันออก เย็นวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 5 โมงตรง FC มาชิดะเซลเวียพบอุลซานฮุนได FC วิสเซลโกเบพบเฉิงตูหรงเฉิง ทุ่ม 15 นาที โจโฮดารูทซิมพบเซี่ยงไฮ้พอร์ต บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกังว็อนเอฟซี เย็นวันพุธที่ 10 ธันวาคม 5 โมงตรง เอฟซีโซลพบเมลเบิร์นซิตี้ FC ซานเฟร็ดเช่ฮิโรชิม่าพบเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัว เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีกอีลิท รอบลีกเฟสนัดที่ 5 สายตะวันตก ฟุตบอลคลับนาซาฟพ่ายทรักเตอร์ซาซีสปอร์ตคลับ 0-1 อัลดูฮาน SC ชนะอัลอิติฮัดคลับ 4-2 ชาบับอัลอาลีดูไบชนะอัลการาฟา SC 2-0 อัลอาลีซาอุดีพ่ายชาร์จาห์ SC UAE 0-1 อัลเวดา UAE ชนะอัลซัส SC โดฮา 3-1 อัลฮิลาล SFC ชนะอัลชอร์ต้า SC 4-0 เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีกอีลิท รอบลีกเฟสนัดที่ 5 สายตะวันตกจ่าฝูงเป็นของอัลฮิลาล SFC มี 15 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลวาดา UAE มี 13 คะแนน ที่ 3 เป็นทรักเตอร์สปอร์ตคลับมี 11 คะแนน ที่ 4 เป็นอัลอาลีซาอุดีมี 10 คะแนน เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีกอีลิท ฤดูกาล 2025-26 รอบลีกเฟสนัดที่ 6 สายตะวันตก คืนวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม 5 ทุ่มตรง ทรักเตอร์ซาซีสปอร์ตคลับพบอัลดูฮาน SC ชาร์จาห์ SC UAE พบอัลฮิลาล SFC คืนวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมตี 1:15 นาทีอัลชอร์ต้า SC พบอัลอาลีซาอุดีอัลการาฟา SC พบอัลเวดา UAE คืนวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 5 ทุ่มตรงอัลซัส SC โดฮาพบชาบับอัลอาลีดูไบตี 1:15 นาทีอัลอิติฮัดคลับพบฟุตบอลคลับนาซาร์ดาวซัลโว เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีกอีลิท รอบลีกเฟสนัดที่ 5 อาดิลบาลบีนาอัลดูฮาน SC 5 ประตู ไคโอคาเยโดอัลเวดา UAE 3 ประตู คาริมเบนเซม่าอัลอิติฮัดคลับ 3 ประตู โชเซลูอัลการาฟา SC 3 ประตู เซอร์เก มิลินโควิชซาวิดอัลฮิลาล SFC 3 ประตู ริยาดมาเรสอัลอาลีซาอุดี 3 ประตู ไทเซอิ มิยาชิโร่ วิสเซลโกเบ 3 ประตู ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ